ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน สาม โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ ไอ ดี เกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่ผมปาโนนจากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วเยี่ยมชม วันนี้นะครับก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาคุณผู้ชมเป็นกิจกรรมสายฟรีคุณผู้ชมผมก็จะพาสายฟรีมารีวิวของคุณผู้ชมครับก็ ไปดูกิจกรรมกันเลยโอ เคก็เรื่องนี้ครับเข้ามาที่หน้าบัตรทีมกิจกรรมนี้ผมบอกไปแล้วคุณผู้ชมครับผมก็เล่นไปแล้วคุณผู้ชมเมื่อวานผมก็ไปนั่งเก็บคุณผู้ชมครับก็ สถิติผมทีเดียวแสนคุณผู้ชมผมก็เลิกเล่นเลย <laughs> ได้ของครบแล้วคุณผู้ชมกิจกรรมที่เข้ามาในวันนี้ก็คือกิจกรรมนี้คุณผู้ชมไหนเอ่ย นี่คุณผู้ชมกิจกรรมเปิดคลังคุณผู้ชมครับรับฟรี skin คู่หูนะคุณผู้ชมครับก็คือแค่เล่นเกมคุณผู้ชมก็รับ skin คู่หูฟรีคุณผู้ชมก็คืออันนี้จะเป็นกล่อง skin คู่หูนะคุณผู้ชมก็จะมีทั้งหมดคุณผู้ชมครับห้ากล่องห้ากล่องแล้วก็สิบกล่องคุณผู้ชมแล้วก็มี skin คู่หูตัวนี้นะคุณผู้ชม เป็น skin ของพังกวินนะคุณผู้ชมครับในรูปแบบของช่วยชุดพรางคุณผู้ชมครับเสียง มัน messenger ดัง ใส่ชุดพรางคุณผู้ชมของ บี ที เอส คุณผู้ชมก็คือเป็นพังกวินนะครับคุณผู้ชมในรูปแบบของชุดพรางคุณผู้ชมก็กิจกรรมนี้ง่ายๆครับแค่เล่นเกมคุณผู้ชมห้าสิบนาทีคุณผู้ชมก็รับไปเลยห้ากล่องพร้อมกับอาหารนะครับคุณผู้ชมของสัตว์เลี้ยงคุณผู้ชมห้าอันเล่นครบหนึ่งร้อยนาทีนะคุณผู้ชมก็รับเป็นอาหารห้าอันแล้วก็กล่องห้ากล่องเล่นครบหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีก็รับกล่องไปหนึ่งกล่องคุณผู้ชมเอ้ยสิบกล่องคุณผู้ชมพร้อมกับอาหารห้าอันนะครับในกล่องนี้ก็คือจะลุ้นนะครับคุณผู้ชมเป็น สัตว์เลี้ยงนะผู้ชมเป็น skin สัตว์เลี้ยงนะผู้ชมของอันนี้ผู้ชมเอาเกมผู้ชมมาได้หลายตัวนะผู้ชมว่าสามารถลุ้นได้ผู้ชมในสำหรับกล่องนี้ผู้ชมก็สำหรับใครที่เป็นสายฟรีผู้ชมอยากมีสัตว์เลี้ยงที่มี skill พิเศษไว้ใช้ผู้ชมก็สามารถที่จะเล่นผู้ชมและเก็บกล่องนี้ไว้ได้ผู้ชมเอ้ยลืมบอกไปผู้ชมว่า ระยะเวลากิจกรรมผู้ชมครับไหนเอ้ยหายไปไหนละ เปียว อ้าว อ๋อนี่ครับผู้ชมระยะเวลากิจกรรมนะครับเริ่มแต่วันที่หกเมษายนจนถึงวันที่สิบห้าเมษายนเลยผู้ชมก็สามารถเล่นเก็บกันได้ยาวๆผู้ชมครับก็คือแบบว่ามันจะเล่นสะสมไปเรื่อยผู้ชมเมื่อเราเล่นเกมนึงเนี้ยเล่นไปครบกี่นาทีเขาจะเก็บเก็บนาทีสะสมมาเรื่อยผู้ชมจนครบผู้ชมครับพอเต็มแล้วเราก็สามารถรับของรางวัลได้ซึ่งสัตว์เลี้ยงหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่ครับมันมีประโยชน์อะไรครับผู้ชมเผื่อคนเล่นใหม่ผู้ชมครับก็คือสัตว์เลี้ยงมีประโยชน์หลายๆอย่างผู้ชมครับสัตว์เลี้ยงแต่ละตัวผู้ชมจะมี skill แล้วก็ มี คือมีคุณสมบัติต่างกันผู้ชมตัวนี้ยังไม่เข้าผู้ชม ก็คือมันจะมีคุณสมบัติต่างกันนะผู้ชมแล้วแต่ตัวละครผู้ชมแล้วก็เราสามารถที่จะสลับ skill ของสัตว์เลี้ยงได้ผู้ชมก็คือว่าสามารถสลับเอา skill ของสัตว์เลี้ยงตัวอื่นมาใส่กับตัวละครเอ้ยมาใส่กับสัตว์เลี้ยงตัวที่เราชอบก็ได้ผู้ชมครับถ้าตัวไหนที่เราว่าน่ารักเราใส่ตัวนั้นตลอดก็ได้แล้วเราก็สลับ skill เอายิ่งเรามีสัตว์เลี้ยงเยอะผู้ชมเราก็ยิ่งมี skill แปลกๆเยอะผู้ชมครับซึ่ง มันก็จะเป็นตัวช่วยอย่างหนึ่งผู้ชมถึงจะช่วยได้ไม่เยอะเท่าตัวละครแต่ว่า ก็พอได้ผู้ชมอย่างเล่น map ใหญ่เนี่ยนกเนี่ยค่อนข้างจำเป็นผู้ชมใครที่ไม่มีนกนี่คือค่อนข้างเสียเปรียบผู้ชมบางทีอาจมีแตกคาลมได้หรือว่า skill ฟักไข่ที่ว่าผลิต ice wall จะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยจำเป็นแล้วแล้วก็ skill ที่ใช้บ่อยๆผู้ชมในโหมด ซี ซี เลยสำหรับผมก็คือปาระเบิดไกลผู้ชมครับสำหรับปาระเบิดใส่คู่ต่อสู้ที่แอบอยู่ไกลนะครับประมาณนั้นก็คือ skill สัตว์เลี้ยงค่อนข้างจะมีประโยชน์ผู้ชมว่าการมีสัตว์เลี้ยงเยอะๆมันก็จะมีประโยชน์ด้วยเพราะฉะนั้นสายฟรีก็ควรจะเล่นไว้ผู้ชมครับตอนนี้ก็ มีกิจกรรมสายฟรีเข้ามาให้เล่นหลายๆอย่างผู้ชมในช่วงเดือนนี้ผู้ชมของ Free Fire ผู้ชมก็อย่าลืมเข้าไปเล่นกันผู้ชมครับเออแล้วก็มีเรื่องที่บอกผู้ชม เมื่อวานผมลองเข้าไปดูเมะเรื่องนึงผู้ชมครับพอดีว่าผมไปเจอ TikTok แล้วผมก็ลองเข้าไปดูผู้ชมครับจริงๆมันเป็นเมะที่มานานแล้วแต่ผมไม่ยอมดูผู้ชมผมกลัว ผมกลัวมันจะปวดตับเหมือนหลับตาฝันถึงชื่อเธอผู้ชมครับ เรื่องรักไร้เสียงผู้ชมก็ลองไปดูไปแล้วผู้ชมครับก็ พอได้ผู้ชมครับคือมันจบคลุมเครือคือแบบถึงมันจะแบบว่าเออพระเอกกับ เพื่อนมาคืนดีกันแต่มันคลุมเครือผู้ชมแล้วก็ในเรื่องมันแบบค่อนข้างที่แบบว่าเออไม่น่าดูเลย จ <laughs> ริงๆหลังจากดูเรื่องนั้นเสร็จผมก็ ไปดูเซนไตอีกเรื่องผู้ชมครับเขาบอกว่าถ้าดูจบจะได้รับรางวัลตับทองผู้ชมครับโอเคผู้ชมครับคลุมเครือ อันนั้นแค่คลุมเครืออีกเรื่องตับแตกเลยผู้ชม ก็นะครับช่วงนี้ก็ใกล้เมษาแล้วก็ถ้าเกิดใครที่หาเว็บหาอะไรดูแบบว่าอยากดูอนิเมะภาคไทยผู้ชมก็แนะนำผู้ชมเป็นตัวนี้ผู้ชมสมัครไว้คุ้มผู้ชมครับก็อันนี้ไม่ได้จ่ายผู้ชมแค่พูดเฉยๆปกติผมสมัครอยู่ผู้ชมครับมัน คือมันคุ้มกับการเสียตังค์ผู้ชมดีกว่าไปดูเว็บเถื่อนผู้ชมเพราะว่าถ้าเกิดเราไปดูเว็บเถื่อนอ่ะคือเป็นการสนับสนุนเว็บเถื่อนจ้ะแล้วก็ คือคนที่เขาทำเมะทำอะไรอ่ะเขาก็จะเลิกทำผู้ชมครับเมื่อก่อนเมะภาคไทยอ่ะ มันถูกยุบไปหลายรอบผู้ชมเพราะว่าคือแบบว่าเนื่องจากว่าคนไปดูเว็บเถื่อนกันเยอะผู้ชมครับก็แนะนำผู้ชมครับก็ถ้าใครไม่รู้จะดูที่ไหนผมแนะนำเป็นไอฉีผู้ชมครับก็เนี่ยแหละ เพราะว่ามันมี คือเมะภาคไทยเยอะผู้ชมครับไม่ใช่หรอกผู้ชมก็คือแนะนำไปนี้เพราะว่าส่วนใหญ่มีภาคไทยว่ามีภาคไทยหลายเรื่องอย่างเนี้ย บัวนะขายชาติหรืออาชีพกระจอกผู้ชมก็คือแบบว่ามันมีภาคไทยมาเยอะแล้วก็ผู้กาด้วยผู้ชมสำหรับใครที่อยากดูเมะภาคไทยแบบคือขี้เกียจอ่านซับผู้ชมครับก็พอได้ผู้ชมก็ย้อนวัยได้ผู้ชมไม่ต้องซื้อแผ่นซีดีผู้ชมเสียรายเดือนก็เดือนละร้อยสิบเก้าบาทผู้ชมก็สามารถดูได้ผู้ชมก็ลองดูแล้วกันผู้ชมครับก็ถ้าเกิดถามว่า เออถามว่าแอปไหนภาคไทยเยอะสุดผมก็แนะนำแอปนี้ผู้ชมเพราะว่าผมสมัครแอปนี้อยู่มันภาคไทยเยอะผู้ชมครับตามนั้นแหละนะครับพอแล้วแค่นี้ผู้ชมเขาไม่ได้จ้างผู้ชมแค่บอกเฉยๆเผื่อใครอยากดูเมะภาคไทยแล้วก็คือไม่อยากดูเว็บเถื่อนผู้ชมครับสนับสนุนแบบว่าเว็บที่ว่ามีลิขสิทธิ์ผู้ชมก็แค่เดือนละร้อยเดียวผู้ชมร้อยกว่าบาทร้อยสิบเก้าบาทผู้ชมครับต่อเดือน สามารถดูเมะภาคไทยได้ทุกเรื่องผู้ชมดูแบบ วี ไอ พี ไม่มีโฆษณาผู้ชมแล้วก็เราก็ได้สนับสนุนอนิเมะภาคไทยด้วยผู้ชมครับอนาคตจะได้มีต่อผู้ชมก็แค่นี้ผู้ชมแค่มาพูดสนับสนุนเฉยๆนะครับ ไม่พูดเยอะผู้ชมเพราะเขาไม่ได้จ่ายผู้ชมก็เสียตังค์ดูเหมือนกัน <laughs> แค่บอกไว้ผู้ชมว่าเออบางทีเราสนับสนุนอะไรก็ดีผู้ชมอนาคตจะได้มีเมะภาคไทยมาให้เราดูอีกนะครับตามนั้นไปแล้วบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ